กัณฑ์ที่ 7 มหาพจน์ อจตฤษีหลงเชื่อ คารมล่อหลอกของชูชก ก็ยอมชี้แนะหนทางให้ชูชกเติ้นลัดเลาะป่าใหญ่ไปเฝ้าพระเวสสันดรอย่างละเอียด พระเวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่ 7 มหาพจน์ พรหมเม ดูกรมหาพราหมณ์ผู้ประพฤติพจน์พรหมจายา เราจะพรรณนาถึงสสีอันมีอยู่ที่แทบพระอาสมมศิวาวาสแห่งสมเด็จพระบรมบาทบพิตรพิชิตพิชัย เฉลิมชาวเชตุดรราชธานีมีนามมุจลินทรสินธุสสนาน สี่เหลี่ยมเปี่ยมไปด้วยชลธารชะโลหกเทียบเทียมไพฑูรย์จินดา ดวงดูใสสะอาดเย็นยะเยือกหยาดอย่างอมฤตวาริน ครั้นเฒ่าชูชกพราหมณ์เข็ญใจ ผู้มุ่งมั่นจะเข้าไปเฝ้าพระเวสสันดร เพื่อออกปากทูลขอสองกุมารมาให้เป็นทาสรับใช้ของนางอมิตาดา เมียสาวที่ตาแก่กำลังหลงไหลออกเดินทางไปตามทิศทางที่พรานเจตบุตรชี้แนะให้ ตาแก่ต้องค่อยๆเยาะย่างไต่เต้าไปตามซอกเขาและหมู่ไม้ จวบจนกระทั่งไปถึงอาสมของอจุตฤษีสมดังคำที่พรานเจตบุญบอกเล่า ท่านอจุตฤษีผู้มีฟันขาว ผมยาวสกปรก เพราะเกลือกกลั้วด้วยผงธุลี นุ่งห่มหนังเสือกล้าวชฎา มีเสียมและไม้ ขอเป็นเครื่องเสาะแสวงหาผลาผลในป่า นอนอยู่เหนือพื้นดินและก่อกองไฟ พิธีกระทำนมัสการบูชาไฟ ชูชกก็ก้าวกระย่องกระแย่งเข้าไปหาอจุตฤษีทำกริยา นอบน้อมกล่าวปฏิสันถาน ถามถึงทุกสุขภัย และเหลือบยุงริ้นที่มาเกาะตอมกินโลหิตเป็นพิธี อจุตฤษีก็ตอบถ้อยด้วยอัธยาศัยไมตรี แล้วจึงกล่าวคำเชื้อเชิญชูชกว่า ท่านผู้เจริญ เชิญเข้าไปในโรงน้ำ ชำระมือเท้าของท่านเสียให้สิ้นธุลีก่อน อันผลไม้ที่นี่มีมากมาย หาง่ายไม่ยาก พี่ท่านจะฉันก็จงฉันเถิด น้ำดื่มในตุ่มเต็มนั้นก็เย็นใสสะอาด ถ้าท่านจะดื่มก็จงดื่มให้สมตามที่จะปรารถนาเถิด ชูชกเจ้าเล่ห์ได้ฟังน้ำเสียงเชื้อเชิญของท่านฤาษีเฒ่าผู้อารี ก็ปิติยินดีในใจ กล่าวขอบคุณ พระเจ้าค่ะ พระคุณใจอารีเชิญให้ข้ารับประทาน ทรงพระคุณแก่ข้าหาอันใดมาปานบ่มิได้ ข้าทิชาจารย์จะขอรับไว้เหนือเกล้า ข้าแต่พระฤาษีผู้เจริญ ก็แต่กิจที่ข้าเฒ่าอุตส่าห์มาถึงนี้ครั้งนี้ ก็ด้วยมุ่งหมายมาเฝ้าเยี่ยมเยียนพระเวสสันดรผู้เป็นพระปิยวโรรสของพระเจ้าสยาชัย ผิว่าพระผู้เป็นพระเจ้า ทราบตำบลบพิตรที่สถิตสถานของพระองค์ก็จงโปรดเกล้าข้าทิชาจารย์ให้แจ้งเหตุสักหน่อยเถิด พระคุณเจ้าจจุตาฤาษีฟังคำของฤาษีกล่าวจบแล้ว ก็คาดหมายในใจเอาว่าตาเฒ่านี้ช่างถ่อยทรรักษ์ลามกธรรมใช่จะมาด้วยหวังสวัสดิ์เป็นทางสวรรค์นั้นก็หาไม่ได้ ดังกูนึกแน่ในใจไม่ผิดแต่แรก ปะหน้ามัน จึงตัดพ้อต่อว่าออกมาด้วยความไม่พอใจว่า แม้ตาเฒ่าเจ้าเล่ห์แกมาที่นี่เพื่อความเป็นศรีสวัสดิ์หรือมาเพื่อไปเฝ้าเยี่ยมเยียนพระเวสสันดรเจ้าก็หาไม่ นี่แกตั้งใจจะมาขอพระนางมัททีอัครราชชายา หรือว่าพระชาลีแม่กัณหา ราชโอรสธิดาทั้งสองเป็นแน่ ก็พระองค์เสด็จออกมาทรงสร้างแสวงบุญบำเพ็ญผล เพื่อผนวดถึงในป่าลึกเช่นนี้ ก็มีแต่สองลูกรักและพระมิ่งมเหสี เพียงสี่พระองค์ด้วยกันเท่านี้ เป็นที่ประสบพบเห็นพระพักตร์เมื่อยามไร้ จะมีทรัพย์สิ่งใดติดพระวรกายมาหรือก็เปล่า นี่เจ้าคิดเอาแต่จะได้แก่ใจของเจ้า หรืออย่างไรหนอ ข้าแต่พระดาบสผู้เจริญ ชูชกพยายามคัดค้านและเอาน้ำเย็นเข้าลูบ ข้าพเจ้ามิใช่คนใจโหด และมิได้คิดที่จะมาขอทานเลย เพราะเป็นการเสื่อมเสียประเพณีแท้จริงตั้งแต่พระเจ้าศรีวิราช เวสสันดร เสด็จจากพระนครออกมา ข้าพเจ้ายังมิได้เห็นพระองค์เลย เพราะฉะนั้นจึงพยายามดั้นด้นมาในป่านี้ หวังที่จะได้เฝ้าเยี่ยมเยียนพระทรงธรรม ถ้าพระผู้เป็นเจ้าทราบแห่งหนที่ประทับอยู่จงเอ็นดู โปรดแจ้งแก่ข้าพเจ้าด้วยความเมตตาอารีเถิด ด้วยคำหวานล้อมของชูชกทำให้อจุตฤษีหายโกรธ เพราะหลงเชื่อว่าชูชกจะพูดด้วยน้ำใสใจจริง จึงสนับสนุนว่าชูชกคิดถูกและรับรองว่าจะช่วยบอกใบ้รายทางควรเดินเดินไป แต่กว่าจะถึงที่ประทับของพระเวสสันดรก็มืดค่ำ วันนี้ขอให้พักอยู่ก่อน รุ่งขึ้นจึงค่อยออกเดินทาง ชูชกก็ทำตามความประสงค์ของท่านอจุตฤษีอยู่พักเสียราตรีหนึ่งพอรุ่งสว่าง ทำธุระประจำเวลาเช้าเสร็จ ท่านอจุตฤษีก็พาชูชกไปยืนที่ต้นทาง พลางชี้มือและบรรยาย ให้เฒ่าชูชกจำระยะทาง ที่จะบอกเป็นระยะระยะ ไปว่าดูก่อนมหาพราหมณ์ เบื้องหน้าโน้นคือภูเขาใหญ่ ชื่อขันธมา มีวัดเขียว ขาวดำแดง ดังรายรัตนมณี น่าใคร่ชม ยามเมื่อต้องแสงตะวัน ก็จะดูงามเด่นดังดวงดาว แวววับบนท้องฟ้า หินของเขาบางแห่งจะเป็นก้อนศิลา ลายละเลื่อม บางแห่งก็จะงอกออกมาเป็นแง่งามชะโงกฉงอนผา บางแห่งก็จะเป็นรอยร้าวเหมือนหินหักด้วยแรงกระทบ ของ น้ำตกเป็นหยาดหยดลงมา โน่นคือหมู่ไม้มีอเนกนานานับมิถ้วน บางก็ออกช่อออกผลที่กิ่งก้านและใบเป็นสีเขียวชอุ่ม เมื่อเวลาลมชายเขาพัดมาต้องกิ่งก้านก็กวัดแกว่ง บัดโบก ลำต้นก็เขยื้อนอ่อนไหวไปมา เหมือนเจ้าหนุ่มเสพสุราเมื่อแรกเริ่ม ให้ดูดดื่มเพียงครั้งเดียวก็เมามาย ก็ภาคพื้นดินนั่นเล่า พลันหญ้า แพรกก็ขึ้นสะพรั่งเขียว ดังสร้อยคอ ขนนกยูงระดับอ่อน ละออยิ่งอย่างใย สำสี ยอดหญ้าสูงเสมอกันไม่ยาวไม่สั้น เพียงสี่องคุลี อันหนทางที่จะเดินไปนั้นก็สะดวกสบาย ผงไพลหรือผงละอองธุลีก็ละเอียด มิได้เป็นฝุ่นฟุ้งตลบขึ้นมาด้วยหญ้าแพรก คุมปกเป็นพื้นตลอดไป คำที่อจุตฤษีพรรณนา นึกถึงสภาพ ของสองเส้นทาง ที่จะไปยังอาสมของพระเวสสันดรนั้นก็พรรณนาถึงชื่อของต้นไม้ต่างๆทั้ง ไม้ผลไม้ดอกและฝูงนก พูดถึงสระ โบกขรณีสี่เหลี่ยมที่เต็มไปด้วยบัวต่างๆ ก็ดุจเดียวกับคำพรรณนาของเจตบุตรที่ชี้ทางให้ชูชก มาแล้วในกัณฑ์จตุรพจน์ กำหนดนามมิ่งไม้อันมีผล มีอัมพฤกษ์เป็นต้นดังสำแดงมา ในจตุ วน วรรณนานั่นแล ผู้นิพนธ์ กัณฑ์นี้คือพระเทพ โมพี คำบอกกล่าวของอจุตาบส ที่บอกแก่ชูชกในตอนท้ายพรรณนาก็ ถึงจุดหมายที่ชูชกจะไปพบนั่นดังนี้ ราชาอันว่าสมเด็จพระธรรมธิเบศรเวสสันดรกับกษัตริย์ทั้งสามสโมสร ทรงพรตเป็นบรม ดาบส ราชฤๅษี ทรงกมวดมุ่นพระโมลี จูฟ้า เลิศอลังการ เฉวียวเวียดบวรสังวาลวิจิตรจำมาภรณ์ กระทำพื้นพสุธาธรเป็นแท่นที่ ผทมทรง น้อมพระองค์ลงถวายกร กองกูฏพิธีกระทำนมัสการ สำเร็จพระอริยบทสำราญในสถานที่ใด เชิญ ทชี ทิชงจงไปสู่สถานที่นั่นเถิด ท้าวชูชกเมื่อได้ฟังคำบอกเล่าของอจุตฤษีจบลงด้วยความยินดีปรีดา เพราะมั่นใจว่าครั้งนี้ คงจะได้เข้าไปถึงอาสมของพระเวสสันดรแน่ ก็กระทำพระทักษิณาแล้วยกมือไหว้อำลาท่านจตุฤษี บายหน้า ออกเดินทางมุ่งไปทางทิศอุดรด้วยความระมัดระวัง และด้วยใจหวังอย่างเต็มที่ว่า จะต้องได้สองพระกุมารมาดังที่ตั้งใจมาทูลขออย่างแน่นอน